สวัสดีเพื่อนชาวรูนมิดการ์ดใน Ragnarok Origin ทุกคนครับสำหรับใครที่สนใจอยากเล่น Paladin ที่เน้นใช้สกิลธาตุ Holy ไม่ว่าจะเป็นสาย Holy Cross หรือว่า Grand Cross วันนี้ผมมี ห้า เรื่องที่ควรรู้เกี่ยวกับทั้งสองสายนี้มาฝากกัน ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ ในคลิปนี้เลยครับ เติมแบบใครก็คงจะไม่สะดวกใจเท่าซื้อบัตรไปเติมเอง ผม MARK BREAKER ขอแนะนำให้รู้จักร้าน ซี จี ซี Thailand บริการขายบัตรเติมเกม ไม่ว่าจะเป็น Razer Gold Unipin และอื่นๆอีกมากมาย ยิ่งซื้อไปสต็อกเยอะยิ่งได้ราคาดี ลูกค้าประจำลดเพิ่มได้อีก ทำรายการผ่านระบบอัตโนมัติด้วยตัวเองง่ายๆ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่เป็น เพราะว่ามีแอดมินคอย support สำหรับพ่อค้าแม่ค้าร้านเติมเกม หรือผู้เล่นที่ต้องการเติมแพ็คใหญ่เป็นจำนวนมาก ต้องที่ร้าน ซี จี ซี Thailand เท่านั้น สนใจใช้บริการหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ซี จี ซี Thailand หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ซี ไทยแลนด์ ดอท คอม ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าการที่ผมทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เพื่อเป็นการบอกว่าสาย Holy Cross แล้วก็ Grand Cross เนี่ยเป็นสายที่ดีที่สุดของ Paladin นะครับแต่ทำคลิปนี้ขึ้นมาสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอวยสองสายนี้เป็นพิเศษ ซึ่งหากทุกคนนะครับทำความเข้าใจในส่วนของตรงนี้แล้ว เราก็ไปเริ่มต้นเนื้อหาคลิปในวันนี้กันเลยครับ เริ่มต้นกันที่ส่วนแรกครับ นั่นก็คือส่วนของการใช้สกิลในการโจมตีหลักของทั้งสองสายนี้นั่นเอง โดยสำหรับสกิล Holy Cross แล้วก็ Grand Cross นี้นะครับ สามารถที่จะเริ่มใช้งานได้เลยทันทีตั้งแต่ช่วงของการเป็น Crusader เพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ย Holy Cross ก็อาจจะได้เปรียบกว่าหน่อย เพราะว่าตัวอาวุธเนี่ยค่อนข้างที่จะ support สายนี้อยู่พอสมควรโดยสำหรับสกิล Holy Cross นะครับ จะเป็นการสร้างความเสียหายกายภาพแบบไร้ธาตุเป็นจำนวน หกร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ให้กับเป้าหมายแบบเดี่ยว มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่จะทำให้ศัตรูตัวนั้นติดสถานะตาบอด ทั้งนี้นะครับ หากเราเลือกถือหอกสองมือเนี่ย การสร้างความเสียหายด้วยสกิล Holy Cross จะรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น จากเดิมที่ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ damage อีกทั้งนะครับ สกิลนี้เนี่ยยังสามารถใช้ได้รวดเร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้น ตาม เอ เอส พี ดี หรือว่าความเร็วโจมตีของตัวละครที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อีกหนึ่งสกิลที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ นั่นก็คือ Grand Cross นั่นเองครับ ในความสามารถของสกิลนี้เนี่ยก็คือหลังจากที่เราทำการกดใช้งานแล้ว จะทำการหักเลือดเป็นจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ ต่อการกดใช้งาน หนึ่ง ครั้ง เพื่อทำการสร้างความเสียหายเวทธาตุแสง โดยสำหรับการคำนวณ damage นะครับ ก็คือจะเป็นการเอา พี เอ ที เค นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค เนี่ยมารวมกัน หารด้วย สอง นะครับ แล้วก็คูณด้วย หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบสูงสุดเนี่ยเป็นจำนวน สิบ เป้าหมาย อีกทั้งนะครับศัตรูที่ได้รับความเสียหายเหล่านั้นเนี่ยก็ยังจะถูกลดพลังโจมตีกายภาพ แล้วก็พลังโจมตีเวทลงอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลา สิบ วินาทีครับ ส่วนสกิลสุดท้ายจะสามารถอัพมาใช้งานได้หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนเป็น Paladin แล้วครับ นั่นก็คือ Gloria Domini นั่นเอง โดยสำหรับสกิลนี้นะครับจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นอัพสักเท่าไหร่ แต่ก็มีบางคนนะครับที่อยากจะอัพสกิลนี้มา combo ร่วมกันกับ Holy Cross แล้วก็ Grand Cross หรือว่าจะเอามาใช้ในการปั่นป่วนศัตรูเนี่ยก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว โดยสำหรับความสามารถของสกิลนี้นะครับก็คือหลังจากที่ทำการกดใช้งานไปแล้ว จะใช้เวลาเป็นจำนวน สองจุดสี่ วินาที เพื่อทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยในช่วงระยะเวลา สองจุดสี่ วินาทีนี้นะครับศัตรูที่ถูกล็อกเป้าเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ได้ช้าลงเป็นจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และหลังจากที่ได้รับความเสียหายแล้วนะครับก็จะถูกล็อกขาในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็ถูกลดมานาลงเป็นจำนวนสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวละครับ โดยรวมแล้วนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าทั้ง สาม สกิลเนี่ยมีลักษณะการใช้งานค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมควร แต่ว่าสกิลที่เน้นใช้เป็นหลักนะครับหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง สกิลด้วยกัน นั่นก็คือ Holy Cross แล้วก็ Grand Cross ครับ โดยสำหรับ Holy Cross เนี่ยก็จะเป็นการเน้นสร้างความเสียหายระยะประชิดได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็รุนแรง จึงค่อนข้างที่จะเหมาะกับการเอาไปใช้โจมตีศัตรูเป้าเดี่ยว อย่างเช่นมอนสเตอร์ขนาดใหญ่ที่ยืนเดี่ยวๆ บอส รวมไปถึงเอาไปใช้สู้กับผู้เล่นด้วยกันเนี่ยก็ค่อนข้างดี เพราะนอกจากจะสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็รุนแรงแล้ว ก็ยังมี Crowd Control อย่างการทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะตาบอดเป็นต้น ส่วนอีกหนึ่งสกิลอย่าง Grand Cross เนี่ยก็จะยังคงเป็นการเน้นสร้างความเสียหายระยะประชิด แต่ว่าจะทำการเปลี่ยนจากการโจมตีกายภาพเป็นการโจมตีเวท ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีการเอา damage กายภาพเนี่ยมาคำนวณเพื่อสร้างความเสียหายได้อยู่ โดยสำหรับสกิล Grand Cross นี้เนี่ยก็จะโดดเด่นกว่า Holy Cross ตรงที่จะเน้นสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ทำให้สามารถที่จะเคลียร์มอนสเตอร์เป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นการลง dungeon ต่างๆ หรือว่าเอาไปใช้สู้ในโหมดที่ต้องเจอผู้เล่นด้วยกันเป็นจำนวนมาก อย่างเช่น Guild League หรือว่า Guild Expedition เนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควร เพราะนอกจากจะสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงแล้ว ก็ยังสามารถที่จะมอบ debuff ให้กับศัตรู อย่างการลดพลังโจมตีกายภาพ แล้วก็พลังโจมตีเวทลงได้สูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆครับ ส่วนสกิล Gloria Domini เป็นสกิลเดียวของ Paladin สายนี้เลยนะครับ ที่สามารถสร้างความเสียหายจากระยะไกลได้ ที่ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถเอามาใช้เป็นสกิลหลักได้ แต่ก็สามารถที่จะเอามา combo ร่วมกันกับสกิลหลักต่างๆเนี่ยได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็น Holy Cross หรือว่า Grand Cross นะครับ ยกตัวอย่างเช่น อย่างตอนที่เราจะวิ่งไล่ฆ่าศัตรูเนี่ย เราสามารถที่จะใช้ Gloria Domini ในการที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ได้ช้าลง และจบด้วยการล็อกขา โอกาสในการที่จะทำให้เราไล่ตามศัตรูตัวนั้นได้ทันเนี่ยก็จะเพิ่มได้มากยิ่งขึ้น อีกทั้งนะครับด้วยความที่สกิล Gloria Domini เนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการ Crowd Control ที่น่าสนใจหลายอย่าง อีกทั้งนะครับสกิล Gloria Domini นี้เนี่ยยังมีเฟือง support ค่อนข้างที่จะเยอะ ที่จะช่วยเพิ่มความสามารถทำให้ตัวสกิลเนี่ยยิ่งน่าสนใจเพิ่มเข้าไปใหญ่เลยครับ เรื่องต่อมาครับ ถึงแม้ว่า Paladin สาย Holy Cross แล้วก็ Grand Cross เนี่ยจะมี skill play ที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกันนะครับ แต่ว่าในส่วนของลักษณะการ build นั้นค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมควร เริ่มต้นที่ส่วนแรกนะครับ นั่นก็คือ พี เอ ที เค ทั้งสองสายเนี่ยต้องหาค่านี้ครับ โดยเฉพาะสาย Holy Cross นะครับจำเป็นเป็นอย่างมาก ส่วนสาย Grand Cross นะครับ ถึงแม้ว่าสกิลเนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายเวท แต่ก็จะมีการเอาค่า พี เอ ที เค เนี่ยไปคำนวณ damage ด้วยต่อมาเนี่ยก็คือ เอ็ม เอ ที เค ครับสำหรับสาย Holy Cross เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าสกิล Holy Cross เนี่ยไม่ได้มีการเอาค่า เอ็ม เอ ที เค ไปคำนวณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากสาย Holy Cross ต้องการที่จะใช้ Grand Cross ด้วยเนี่ยก็อาจจะต้องหา เอ็ม เอ ที เค เพิ่มเติมขึ้นมาหน่อย แต่ถามว่าจำเป็นมากไหมก็ไม่ได้จำเป็นมากนะครับ เพราะด้วยความที่อาวุธประจำสายอย่างหอก Brionac เนี่ยมีความสามารถในการที่จะเปลี่ยน พี เอ ที เค บางส่วนนะครับไปเป็น เอ็ม เอ ที เค อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับส่วนตัวผมเลยรู้สึกว่าสาย Holy Cross เนี่ยถ้าเน้นหาในส่วนของค่า พี เอ ที เค ก็จะได้ เอ็ม เอ ที เค มาด้วยส่วนหนึ่ง แต่ถ้ามาเน้นหาในส่วนของ เอ็ม เอ ที เค ด้วยก็จะได้เพียงแค่ เอ็ม เอ ที เค อย่างเดียว แต่ว่าไม่ได้ในส่วนของ พี เอ ที เค ส่วนสาย Grand Cross นะครับ เอ็ม เอ ที เค เนี่ยจำเป็นมากๆครับ เพราะว่าเป็นค่าที่จะต้องเอามาคำนวณ damage ในการใช้สกิล Grand Cross และด้วยความที่สกิล Grand Cross นั้นเป็นการสร้างความเสียหายเวทนะครับ ค่า เอ็ม เอ ที เค เนี่ยจึงเรียกได้ว่าสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยล่ะครับ ต่อมาก็คือค่า เอ เอส พี ดี หรือว่าความเร็วในการโจมตีครับ โดยสำหรับสาย Holy Cross เนี่ยถือว่าสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยครับ เพราะด้วยความที่สกิล Holy Cross นั้นจะสามารถสร้างความเสียหายได้รวดเร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้น หากตัวละครของเรานะครับมี เอ เอส พี ดี หรือว่าความเร็วในการโจมตีที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับสาย Grand Cross แล้ว เอ เอส พี ดี หรือว่าความเร็วในการโจมตีเนี่ยจะไม่ได้มีผลต่อความเร็วในการกดใช้สกิลเลย ดังนั้นนะครับ เอ เอส พี ดี หรือว่าความเร็วในการโจมตีเนี่ยก็เลยไม่ใช่ส่วนที่สำคัญของสาย Grand Cross ต่อมานะครับก็คือในส่วนของค่า Max เอช พี ค่า Def หรือว่าพลังป้องกันกายภาพ แล้วก็ เอ็ม Def หรือว่าพลังป้องกันเวทสำหรับสาย Holy Cross เนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ต้องหาเลยนะครับ เพราะถ้าหากว่าเราเนี่ยต้องการให้ตัวละครของเราถึกได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น การมีทั้งสองค่านี้ติดมาเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีครับ แต่ด้วยความที่สาย Holy Cross เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสายที่เน้นในเรื่องของการสร้างความเสียหายนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้โฟกัสในส่วนของสองค่านี้สักเท่าไหร่ แต่สำหรับสาย Grand Cross ที่เป็นสายแท้งกึ่ง damage การที่มีค่า Max เอช พี Def แล้วก็ เอ็ม Def ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีเป็นอย่างมากเลย และด้วยความที่สกิล Grand Cross จะมีการหักพลังชีวิตเป็นจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ทำการกดใช้งาน ดังนั้นนะครับการที่มีพลังชีวิตแล้วก็พลังป้องกันที่สูงๆเอาไว้ ก็น่าจะเป็นอะไรที่ safe กว่าในตอนที่จะต้องไปสู้กับศัตรูโดยเฉพาะพวกผู้เล่นด้วยกันครับ มาดูในส่วนของ Attribute กันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่ส่วนของค่า เอส ที อาร์ แน่นอนละครับว่าทั้งสาย Holy Cross แล้วก็ Grand Cross เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่จำเป็นทั้งสิ้น เพราะด้วยความที่เป็นสายที่เน้นสร้างความเสียหายระยะประชิด ค่า เอส ที อาร์ เนี่ยจึงกลายเป็นส่วนที่สำคัญ ต่อมาก็คือในส่วนของค่า Int ครับสำหรับ Holy Cross เนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นสักเท่าไหร่ ส่วนสาย Grand Cross เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ เพราะค่า Int เนี่ยนอกจากจะช่วยเพิ่มในส่วนของ เอ็ม เอ ดี เค แล้วก็ยังช่วยในส่วนของ เอ็ม เดฟ หรือว่าพลังป้องกันเวท รวมไปถึงการเพิ่มค่ามานา เพราะว่าสายนี้เนี่ยใช้มานาค่อนข้างที่จะเยอะ ต่อมาก็คือในส่วนของค่า Vit ครับ อย่างที่บอกไปครับว่า Holy Cross เนี่ยไม่ได้เน้นในเรื่องของการยืนแทงสักเท่าไหร่ ดังนั้นค่า Vit เนี่ยก็เลยอาจจะไม่ใช่ส่วนที่สำคัญ แต่สำหรับสาย Grand Cross ที่เป็นสายแท้งกึ่ง damage นะครับ ค่า Vit เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญไม่แพ้กัน เพราะนอกจากจะช่วยเพิ่มในส่วนของค่า Max เอช พี แล้วก็ยังช่วยเพิ่มในส่วนของพลังป้องกันอีกด้วย สุดท้ายก็คือค่า Dex ครับสำหรับสาย Holy Cross เนี่ยค่อนข้างที่จะจำเป็นนะครับ เพราะว่าหากเราไม่อัพค่า Dex มาเลย ก็มีโอกาสที่ Holy Cross เนี่ยจะติดมิดได้ แต่สำหรับ Grand Cross ที่เป็นการสร้างความเสียหายเวท ไม่มีทางที่จะติดมิดอยู่แล้ว ค่า Dex เนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นสักเท่าไหร่ แต่สำหรับใครนะครับที่มองว่าการอัพค่า Dex เนี่ยมันได้ทั้ง เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค มาอย่างละนิด จะอัพเพิ่มเติมมาก็ได้ หากมีแต้มที่เพียงพอ จริงๆเนี่ยยังมีอีกหนึ่งค่านะครับที่ผมลืมใส่มานั่นก็คือค่า เอ จี นั่นเองครับสำหรับสาย Holy Cross เนี่ยจำเป็นนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปครับว่าสายนี้เนี่ยจะต้องเน้นในเรื่องของความเร็วในการโจมตีด้วย ค่า เอ จี เนี่ยก็เลยค่อนข้างที่จะมีผล แต่สำหรับสาย Grand Cross เนี่ยค่า เอ จี ก็แทบจะไม่ต้องใช้เลยละครับ ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของ Equipment กันบ้าง โดยสำหรับในส่วนของอาวุธนั้นสาย Holy Cross เนี่ยจะเลือกถือเป็นหอก สอง มืออย่าง Brionac เป็นหอกที่นอกจากจะช่วยเพิ่มในส่วนของ Base เอ ที เค แล้วนะครับ ตัวหอกเนี่ยมี Attribute เป็นธาตุ Holy นั่นเท่ากับว่าถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะไม่ได้ถูกเคลือบธาตุด้วย Buff Aspersio ของ High Priest ก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายเป็นธาตุ Holy ได้เลย นอกจากนี้เนี่ยก็ยังจะช่วยเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค อีกเป็นจำนวน หนึ่งร้อย หน่วย หากเราทำการตีบวก หก ได้นะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค โดยคิดจาก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค บวก สิบ นะครับ Holy Skill Damage หรือว่าการใช้สกิลที่เป็นธาตุ Holy ทั้งหมด จะรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายเลยกับการบวก สิบห้า นะครับ เอ็ม เอ ที เค เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยคิดจาก พี เอ ที เค ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในช่วงเลเวล เก้าสิบ ที่เราทำการเปลี่ยนไปใช้ Divine Armament เนี่ยข้อดีของการใช้หอก สอง มือก็คือ เราสามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้เป็นหอก Crescent Sight ได้ โดยหอกตัวนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นหอกที่เอาไว้ใช้เล่นควบคู่กับสาย Concentrate Pierce เพราะในปัจจุบันนี้มีดัน Juperos Ruins หรือว่า Dungeon Imprint ที่บอสเนี่ยจะเป็นธาตุ Holy อยู่เสมอ ดังนั้นตัวละครที่เน้นสร้างความเสียหายธาตุแสงเนี่ยก็อาจจะมีบทบาทไม่เยอะมากนะครับ การที่เราถือ Divine Armament หอก สอง มือ และทำการเปลี่ยนจากหอกสาย Holy Cross มาเป็นสาย Concentrate Pierce เนี่ยก็อาจจะช่วยทำ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นในโหมด Juperos Ruins นั่นเอง โดยความสามารถคร่าวๆของหอกนี้นะครับก็คือในทุกครั้งที่เราทำการสร้างความเสียหายเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสามารถเก็บ stack Pact of Reaper ได้ โดยในแต่ละ stack นั้นก็จะช่วยเพิ่ม status ต่างๆ ให้กับตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มค่า cri หรือว่าความเร็วในการโจมตี แต่ที่น่าสนใจก็คือหากเราสามารถเก็บ stack ได้จนครบจำนวน เราก็จะเข้าสู่สถานะ Reaper Whisper ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งในช่วงระยะเวลานั้นนะครับเราจะสามารถสร้างความเสียหายธาตุ Shadow ซึ่งเป็นธาตุที่ชนะทางธาตุ Holy ได้นั่นเอง ดังนั้นนะครับในช่วงเลเวล เก้าสิบ ที่เราสามารถใช้ Divine Armament ได้แล้ว ในการลงโหมดอื่นๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้หอก Brionac ในการเล่น Build Holy Cross ได้เลย แต่สำหรับดัน Juperos Ruins การเปลี่ยนเอฟเฟกของ Divine Armament จาก Brionac มาเป็น Crescent Sight ก็จะช่วยทำ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของอาวุธประจำสาย Grand Cross กันบ้าง นั่นก็คือ Imperial Spear โดยสำหรับหอกนี้นะครับจะสามารถใช้งานได้ในช่วงเลเวล เก้าสิบ เราอาจจะไม่ต้อง craft มาใช้เองนะครับ แต่ในตอนที่ได้ Divine Armament มาเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกใช้ option นี้ได้ โดยสำหรับ Imperial Spear นี้เป็นหอกถือมือเดียวนะครับ ความสามารถเนี่ยก็คือช่วยเพิ่ม Base เอ ที เค แล้วก็ Holy Skill Damage เป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งเมื่อเราทำการโจมตีนะครับก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะเพิ่ม พี เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ขึ้นมาอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลา สิบ วินาที ซึ่งหากเราเอาไปใช้ควบคู่กับ Imperial Guard นะครับ เอฟเฟกต์เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว นั่นเท่ากับว่าเราเนี่ยจะถูกเพิ่ม พี เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ขึ้นมาอย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาครับ หากเราทำการตีบวก สิบ ได้ Holy Skill Damage เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ หากเราทำการตีบวก สิบห้า เอฟเฟกต์ที่จะช่วยเพิ่ม เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ที่จากเดิมจะเพิ่มขึ้นอย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็นอย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นนะครับก็ช่วย boost damage ขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร และด้วยความที่ตัวหอกนี้นะครับ boost ทั้งในส่วนของ เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค มันจึงส่งผลทำให้ Grand Cross เนี่ยรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น และด้วยความที่เป็นหอกถือมือเดียวนะครับ ในตอนที่เราได้ Divine Armament มาเนี่ย ลักษณะการใช้งานก็ค่อนข้างที่จะกว้างกว่าหอกสองมือพอสมควร ซึ่งในบางสถานการณ์นะครับ อย่างเช่นการลง Juperos Ruins เนี่ย หากเราไม่ต้องการใช้ skill ธาตุ Holy นะครับในการสร้างความเสียหาย แต่จะเปลี่ยนไปเป็นสาย Full Tank แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยน option จาก Imperial Spear มาเป็น Long Horn ได้ หรือทั้งนี้ทั้งนั้นหากอยากเน้นในเรื่องของการสร้างความเสียหายอยู่ ก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นหอกสำหรับสายแลกเลือด อย่าง Rabu Spear เนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้นะครับด้วยความที่เราถือหอกหนึ่งมือเนี่ยอีกหนึ่งมือเราก็สามารถที่จะถือโล่ได้ ในช่วงของเลเวล เก้าสิบ เนี่ยการที่เราได้ Divine Armament ของโล่มาเนี่ยมันก็มีประโยชน์หลายอย่างครับ นอกจากเราจะสามารถเปลี่ยนไปใช้ Effect Imperial Guard เพื่อให้มัน combo กันกับ Imperial Spear ได้เป็นอย่างดีแล้ว และยังสามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้โล่อื่นได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่เราจะต้องเป็น Full Tank นะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้เป็นโล่สำหรับสาย Full Tank อย่างโล่ Holy Guard ได้ หรือวันดีคืนดีเราได้เฟืองสายปาโล่มานะครับ จะเปลี่ยนไปใช้ Cross Shield เนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดเปลี่ยนเอฟเฟกต์ของ Divine Armament เพียงแค่ไม่กี่คลิกเท่านั้นครับ มาดูในส่วนของชุดเซตกันบ้างนะครับ ในตอนที่ Paladin เข้าเซิร์ฟ Global แล้ว Let's say ว่าเรายังไม่เลเวล เก้าสิบ และยังไม่สามารถที่จะใช้ Divine Armament ได้นะครับสำหรับสาย Holy Cross เนี่ยก็ปักหมุดที่เซต Trailblazing หรือว่าชุดเซตแดงได้เลย แต่สำหรับสาย Grand Cross นะครับ หากใครจะเล่นเป็นสายแท้งกึ่ง damage ก็อาจจะเลือกใส่เป็นเซตแท้งก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นในช่วงเลเวล เก้าสิบ ที่ได้เซต Divine Armament มาแล้ว เราสามารถที่จะสลับ สอง เซตนี้ไปมาได้ตามสถานการณ์เลยหากในสถานการณ์ที่เราอยากจะเน้นทำ damage เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้เป็นเอฟเฟกต์ของ Trailblazing ได้ หรือในสถานการณ์ที่เราจะต้องแท้งนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนเอฟเฟกต์ไปเป็นเซตแท้งนั่นเองครับ ในส่วนของประดับกันบ้างนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมเชียร์ให้ปักหมุดที่ Nail Road ก่อนนะครับ เพราะว่าแหวนนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะเล่นสาย Holy Cross หรือว่า Grand Cross ก็สามารถที่จะใช้งานได้ทั้งหมดเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หากใครที่จะเล่นสาย Grand Cross และอยากจะเป็นแท้งกึ่ง damage นะครับ การหา Golden Foot Ring มาใช้งานร่วมกันด้วยเนี่ย ก็จะตอบโจทย์เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แต่ก็อาจจะใช้งานได้ไม่ดีนักนะครับ หากจะเอาไปใช้เล่นร่วมกับสาย Holy Cross ในขณะเดียวกันนะครับ ประดับ Boost ที่ช่วยเพิ่มในเรื่องของความเร็วโจมตีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับสาย Holy Cross แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์ในตอนที่เราเนี่ยจะไปเป็นตัวแท้งกึ่ง damage ครับ เรื่องต่อมาครับก็คือในเรื่องของ Verus Core หรือว่าระบบเฟือง รู้ไหมครับว่า Paladin สายนี้เนี่ยมีเฟืองให้เลือกใช้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว เรียกได้ว่ามี สาม สล็อตเนี่ยไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ แต่จะมีเฟืองอะไรบ้าง ผมจะพาทุกคนไปดูกันครับ เริ่มต้นกันที่เฟืองแรกครับ นั่นก็คือ Apocalypse Mark Module โดยสำหรับความสามารถของเฟืองนี้นะครับ ก็คือหลังจากที่เราทำการวาง Grand Cross ไปแล้ว และสกิล Grand Cross จบลงเนี่ย ก็จะทำการสร้าง Light Cross นะครับ ที่จะสร้างความเสียหายเป็นจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คำนวณเพิ่มเติมจาก พี เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค เป็น damage ธาตุ Holy นะครับ ให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบในทุกๆ ห้า วินาที ซึ่งข้อดีของเฟืองนี้นะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องยืนอยู่กับที่ โดยหลังจากที่ทำการปล่อย Grand Cross ไปแล้ว เราสามารถที่จะวิ่งออกไปจากจุดของตรงนี้ได้เลย หลังจากนั้นไม่นานนะครับ Light Cross เนี่ยก็จะเกิดขึ้นที่จุดเดิม ซึ่งก็เป็นเฟืองที่จะทำให้สาย Grand Cross เนี่ยสามารถที่จะโซนพื้นที่เนี่ยได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เฟืองต่อมาครับเป็นเฟืองที่จะช่วยเพิ่ม damage ให้กับสกิล Holy Cross โดยเฉพาะเลย นั่นก็คือ Will of Cross โดยสำหรับความสามารถของเฟืองนี้นะครับ ก็คือในทุกๆ สี่เปอร์เซ็นต์ ที่สูญเสียเลือดไปจากการใช้สกิล Holy Cross นะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม damage ให้กับสกิลนี้เป็นจำนวน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะช่วยเพิ่มให้ได้เรื่อยๆ จนกว่าเราเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในสถานะต่อสู้ครับ เฟืองต่อมาครับนั่นก็คือ Domini Gravity Module โดยสำหรับความสามารถของเฟืองนี้ก็คือหลังจากที่เราทำการปล่อย Gloria Domini ออกไปแล้วนะครับก็จะทำการรวบศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบสูงสุด สิบ เป้าหมายในระยะ สาม เมตรนะครับเข้ามาหาเป้าหมายหลัก ซึ่งก็มีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยนะครับทั้งในโหมด พี วี อี ที่จะทำให้เราเนี่ยเคลียร์ monster เป็นจำนวนมากได้ง่ายมากยิ่งขึ้น หรือว่าในโหมดที่มีผู้เล่นเป็นจำนวนมาก หากเราใช้ในจังหวะดีๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ศัตรูเนี่ยเสีย position ในการยืนที่ดีไปได้ครับ เฟืองต่อมานะครับ ดี วาย Present เฟืองนี้เนี่ยอาจจะหายากหน่อยนะครับ เพราะว่าจะมีแต่เฉพาะในเฟืองแดงเท่านั้น โดยสำหรับความสามารถของเฟืองนี้ก็คือจะทำการเพิ่ม cooldown ของสกิล Gloria Domini เนี่ยเข้าไปอีกเป็นจำนวน สามสิบ วินาที แต่ Gloria Domini เนี่ยจะมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือหลังจากที่ Gloria Domini แตะพื้นแล้ว จะทำการสร้าง Righteous Cross ในระยะ สี่ เมตร ซึ่งศัตรูที่ยืนอยู่ในระยะนี้ทั้งหมดนะครับจะได้รับความเสียหายกายภาพธาตุแสงเป็นจำนวน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆวินาทีต่อเนื่อง ห้า วินาที นอกจากนี้ศัตรูเหล่านั้นยังจะได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีด้วยสกิลธาตุ Holy ได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลา สาม วินาที สามารถที่จะ stack ได้สูงสุดเนี่ยเป็นจำนวน สี่ stack ดังนั้นนะครับหลังจากที่เราใช้ Gloria Domini ไปแล้ว หากเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้หรือเพื่อนๆที่อยู่ในกิลด์นะครับทำการกดใช้งานสกิลธาตุ Holy โจมตีศัตรูไม่ว่าจะเป็น Magnus Judgment Judex Holy Cross Grand Cross หรือแม้กระทั่ง Gloria Domini ด้วยกันเองเนี่ยก็จะสามารถสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่ในพื้นที่ของ Righteous Cross ได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวละครับ และสำหรับเฟืองสุดท้ายนั่นก็คือ Light Conversion Module โดยสำหรับความสามารถของเฟืองนี้นะครับก็คือในขณะที่เราเนี่ยทำการกดใช้งาน buff Defending Aura อยู่ และได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีกายภาพระยะไกลนะครับก็จะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะทำการสวนศัตรูตัวนั้นด้วย damage กายภาพธาตุแสงเป็นจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสกิลนี้นะครับจะมีลักษณะการใช้งานคล้ายๆกับสกิลจูเด็กของ High Priest ครับนั่นก็คือศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบศัตรูตัวที่เราทำการโจมตีไปนั้นก็จะได้รับความเสียหายตามไปด้วย อีกทั้งก็ยังมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยติดสถานะตาบอดในช่วงระยะเวลาสั้นๆอีกด้วยครับ สุดท้ายนะครับก็คือความสามารถในการเอาไปใช้งานในโหมดต่างๆ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม ซึ่งหากใครนะครับจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะครับ โดยสำหรับส่วนแรกนั่นก็คือส่วนของการฟาร์มนั่นเอง สาย Holy Cross เนี่ยจะเน้นสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว แต่ในบางครั้งนะครับหากต้องการที่จะเคลียร์ monster เป็นม็อบก็สามารถที่จะใช้สกิล Grand Cross ได้ด้วยเช่นเดียวกัน อย่างที่บอกไปนะครับว่าหอก Brionac เนี่ยมีความสามารถในการเพิ่ม เอ็ม เอ ดี เค ด้วย โดยอ้างอิงจากค่า เอ ที เค ที่เรามีอยู่ ดังนั้นจึงสามารถใช้สกิล Grand Cross ในการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากใครที่ต้องการไปฟาร์ม monster ที่ยืนโดดๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้สกิล Holy Cross ในการฟาร์มได้ปกติเลย ส่วนสาย Grand Cross เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการฟาร์มเลยครับด้วยความที่มีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง และลักษณะการบิวตัวละครเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำให้สกิลนี้สร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงอยู่แล้ว ดังนั้นในเรื่องของการฟาร์มเนี่ยจึงค่อนข้างที่จะหายห่วงครับ ต่อมาก็คือในเรื่องของการล่าบอสหรือว่า เอ็ม วี พี ครับสำหรับสาย Holy Cross เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเลย หากไปทำการล่าบอสที่แพ้ทางธาตุแสง อย่างเช่นบอสที่เป็นธาตุ Shadow แล้วก็ Undead เนี่ยสาย Holy Cross จะสามารถทำ damage ได้เป็นอย่างดี ส่วนสาย Grand Cross นะครับนอกเหนือจากเรื่องของการสร้างความเสียหาย ก็ยังมีความสามารถในการดึง แล้วก็รับ damage จากบอสได้ค่อนข้างที่จะดี เพราะสาย Grand Cross ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะบิวมาในลักษณะของแท้งกึ่ง damage จึงสามารถที่จะทำได้ สอง หน้าที่ในตอนที่ทำการล่าบอส ต่อมาก็คือโหมด Helheim ครับ จริงๆ เนี่ยทั้งสาย Holy Cross แล้วก็ Grand Cross เนี่ยทำได้ดีทั้งคู่นะครับ แต่ว่าสาย Grand Cross เนี่ยก็อาจจะดีกว่าหน่อย ตรงที่เวลาเจอ monster เป็นจำนวนมากก็สามารถที่จะเคลียร์ได้เป็นอย่างดี อีกทั้งหากวันไหนนะครับเจอดันที่ยากมากๆ สาย Grand Cross เนี่ยก็ยังสามารถที่จะยืนรับ damage แทนเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้ได้อีกด้วย ส่วนอีกหนึ่งโหมดอย่าง Endless Tower หรือว่าหอคอยร้อยชั้นนะครับ สาย Holy Cross กับสาย Grand Cross เนี่ยจะทำหน้าที่แตกต่างกันครับ โดยสำหรับสาย Holy Cross เนี่ยก็จะเน้นหนักไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับพวกบอส แต่ว่าสาย Grand Cross เนี่ยก็จะเน้นเคลียร์ monster เป็นจำนวนมาก แล้วก็ยืนรับ damage ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้ ดันต่อมาอย่าง Juperos Ruins ดันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดร้ายสำหรับ สอง สายนี้พอสมควรครับ ด้วยความที่บอสเนี่ยจะเป็นธาตุ Holy เสมอนะครับ ดังนั้นการใช้สกิลธาตุ Holy โจมตีเนี่ยจึงเป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่ครับสำหรับสาย Holy Cross ที่ตัวอาวุธเนี่ยถูกเคลือบธาตุแสงอยู่ตลอดเวลา ไม่สามารถที่จะเปลี่ยน Attribute ได้ ก็เรียกได้ว่าไม่สามารถที่จะนำมาใช้ในดันนี้ได้เลย เว้นแต่ว่าในช่วงเลเวล เก้าสิบ ที่ได้ Divine Armament มาแล้วนะครับ และเราทำการเปลี่ยน build ใหม่จาก Holy Cross ไปเป็น Concentrate Pierce ก็พอที่จะช่วยปาร์ตี้ทำ damage ได้บ้าง ส่วนสาย Grand Cross ถึงแม้ว่าจะได้รับผลกระทบเหมือนกัน แต่ก็ไม่แย่เท่ากับสาย Holy Cross นะครับ เพราะด้วยความที่เป็นสายแท้งกึ่ง damage จึงสามารถที่จะสวิชไปเป็น Full Tank เพื่อยืนรับ damage ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้ได้ แล้วก็ให้เพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้เนี่ยทำ damage แทนนั่นเอง ต่อมานะครับก็คือ Guild League กับ Guild Expedition ครับสำหรับสาย Holy Cross เนี่ยเป็นสายที่เน้นทำ damage เป้าเดี่ยวนะครับ ดังนั้นเวลาที่ไปลงโหมดที่ต้องเจอผู้เล่นเป็นจำนวนมากเนี่ยก็อาจจะพอมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถเล่นได้เลยนะครับเพราะหากเรายืนอยู่ใน position ที่ดีพอเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำคะแนนได้ดีไม่แพ้กัน ส่วนสาย Grand Cross นะครับค่อนข้างที่จะมีประโยชน์หลายอย่างครับ นอกเหนือจากเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างแล้ว ก็ยังมีความสามารถในการปั่นป่วน หรือว่า Crowd Control ศัตรู อีกทั้งก็ยังสามารถที่จะยืนโซนใน Objective ต่างๆ ทั้งใน Guild League แล้วก็ Guild Expedition เนี่ยได้เป็นอย่างดี ต่อมานะครับก็คือทีม Deathmatch สาย Holy Cross เนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบเลยครับ เพราะด้วยความที่เน้นสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว ดังนั้นนะครับเวลาที่เอาไปใช้สู้ในโหมดนี้ นอกจากจะสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงแล้ว ก็ยังมีความสามารถในการ Crowd Control อย่างเช่นการทำให้ศัตรูติดสถานะตาบอดได้ ส่วนสาย Grand Cross นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้โดดเด่นเท่าสาย Holy Cross แต่ก็มีความสามารถในการปั่นป่วน แล้วก็ยืนรับ damage ได้เป็นอย่างดี แต่ในส่วนที่เหลืออย่างการทำคะแนน kill เพื่อที่จะได้ชนะในรอบนั้นๆเนี่ยก็จะต้องพึ่งพาปาร์ตี้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว สุดท้ายนะครับก็คือโหมด Time Space ครับสำหรับโหมดนี้นะครับจะเน้นสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวกับบอสตามธาตุเผ่าขนาดที่แตกต่างกันออกไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถึงแม้ว่าสาย Holy Cross เนี่ยจะเป็นสายที่เน้นสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว แต่หากเทียบกับสายหรือว่าอาชีพอื่น ๆ ที่มีความสามารถในการเคลือบธาตุแล้วก็สามารถที่จะ counter damage ตามธาตุที่ชนะทางบอสในแต่ละรอบได้ ก็จะสามารถทำคะแนนได้ดีกว่า ยิ่งสาย Grand Cross เนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ก็จะอยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้โดดเด่น แต่ก็ไม่ได้ด้อยอะไรขนาดนั้นครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากเล่น Paladin สาย Holy Cross แล้วก็ Grand Cross เนี่ยก็สามารถที่จะไปไล่ดูคลิปไกด์เก่าๆที่ผมเคยทำไว้สำหรับ สอง สายนี้ได้เลย แต่สำหรับใครนะครับที่อยากดูคลิปใหม่สำหรับสายนี้ในเซิร์ฟ Global ก็รอกันอีกสักหน่อยนะครับเพราะหลังจากที่ Paladin อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟ Global เนี่ยผมจะทำคลิปไกด์ใหม่ให้ทุกคนเนี่ยรับชมกันอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ